วันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววาสนา พรหมบางญวน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง พร้อมด้วยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดระนอง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง และครูกศนตำบลเกาะพยาม จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในพื้นที่ตำบลเกาะพยาม ณ โรงเรียนบ้านเกาะพยาม และจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านเกาะพยาม พยามโฮเทล อีกทั้งเข้าร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเกาะพยาม ณ บริเวณชายหาดอ่าวเขาควาย หินทะลุ ตำบลเกาะพยาม อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง โดยจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเติมความรู้ปันหนังสือให้น้อง สอง กิจกรรมเกมใบ้คำทายคำมหาสนุก สาม กิจกรรมเกมทายคำภาพหรรษาปริศนา สี่ กิจกรรมเกมบิงโก และ ห้า จัดมุมหนังสือบ้านหนังสือชุมชน
ที่ตำบลเกาะพะยามนะคะ มีบ้านหนังสือชุมชนด้วยนะคะ มีหนังสือให้อ่านเยอะแยะเลยค่ะ
ไว้ใช้การบริการกันเยอะๆนะคะ
พยายามจ๋ามาแล้วจ้า